เอาล่ะ เท่านี้ก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปเป็นบันไดสินะ ที่ยังไม่ได้สร้าง งั้นก็เราจะมาสร้างบันไดกัน EP นี้ เอาล่ะ อย่างแรกมาครับอันนี้ก่อนเลย บันไดลิง ครั้งนี้เติมมอดอาวุธมาด้วยนะทุกคน แล้วได้บันไดมา21 อัน แล้วล่ะ นั่นอะไรอะหอยทากอะ เมื่อกี้ก่อนถ่ายก็มีหอยทาก ว้าวว้าวว้าว โอ้โห ลงแต่ละครั้งเกือบตาย ว้าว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  โอ้โห ตรงนี้ไง โอ้โอ้โอ้ โอ้ หอยทาก แต่สีสวยชะมัดเลย ฮะ เมื่อกี้มันมีอะไรให้กดด้วย อะไรอ่ะ เอาล่ะ จะมาแก้ไขบันไดใหม่ เอาล่ะ ไปขุดดินใหม่ โอ้ ไงบัว มันคือปลูกเหรอ เอา ดีจริงๆ ขุดแค่อันเดียวก็พังแล้ว โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ชึบ ยืมตรงนี้หน่อย หรือควรจะทำใหม่ตั้งแต่ต้นดีอะ ทำใหม่ตั้งแต่ต้นน่าจะดีกว่า ไม่ชอบบันไดบ้านไม่ชอบบ้านตัวเองเพราะเงี้ย แปะ ทำไมมันพุ่งเข้ามาหาเรามันจะตีเราเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้ โอเคมันตี โอ้สัตว์มดนี้ดูร้ายมากมาก หรือเราจะมาดูผีดี EP นี้ ฮัลโหล ว้าวสว่างดี จะว่าไปมีหินสักก้อนไหม ไม่มีอ่ะEP 2จำได้นะว่า EP 2ไม่มีผีโผล่มาเลย โอ้โห มันเอามาไว้แกล้งใครวะเนี่ย โอเค ติดช้า นานมากเลยอะ โอ้ กระโดดพลาดนิดเดียวตาย เอาล่ะเราจะไปหาขุดหิน ละทุกคน ช้าๆนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหมดดีว่ะ อะไร เฮ้ย เอา ไม่ตัว หมู่บ้าน เอาล่ะ เราเจอหมู่บ้าน นั่นแมวเลยนะ ทำไมลายมันดูสุดยอดจังอะ เป็นแมวที่ ลายเนี่ยสุดยอดมากเลย
As mina pira quando os mano,
อืม โอ้
tá, tá, tá.
โอ้ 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 เอ้ย ยังอยู่ดีใช่ไหมเพื่อน โอ้ ผี โอ้ตอนแรกกะจะกลับบ้านด้วยนั่น แต่มันไปแล้วอ่ะ โธ่ เสียดาย หรือจะลองลากให้โกเลมไป ทงชิงทงชิง โอ้โห โตไวไปไหมพี่ มันไม่เกิดใช่ไหม ไอ้นั่นตีไม่กี่ครั้งตายเลยนะ เอาล่ะ คลิปนี้น่าจะตัดเยอะแน่ เอาล่ะได้เวลากลับแล้วทุกคน ถ้าใครเคยเล่นพิล่าเชส2ก็จะรู้ว่าไอตัวแดงๆนั่นคืออะไร เวเปอร์ นี่ไงซากเรือ ถ้าคุณเจอซากเรือก็หมายความว่า ได้เจอบ้านผมแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า มาเอาดินโอ้โห เงินไม่ โอ้โห เหยียบดินชิ้นเงินนี่รวยไปแล้วนะ โอ้ ดิน ดิน เรามีแต่ดิน ดิน แต่อย่างแรก เอาไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน เอาแล้วทำไมตอนนี้มันเป็นสภาพเนี้ย เสียงอะไรอะ ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวไหนกินอะไรอะ เย่อยากเลี้ยง อยากเลี้ยงอะ อยากเลี้ยงแกให้ได้ โว้โว้โว้ ง่าย เฮ้ย ต้องรีบไปปลูกแล้ว เอาล่ะ เอาเป็นว่า EP หน้าค่อยมาทำ กรงคุณเป็ดนะ